ก็มาต่อนะคะ คลิปนี้นะจะมาอธิบายนะคะ แล้วก็จะมาบอกนะคะ เกี่ยวกับการเขียนคำนำนะคะ ว่าควรจะเขียนยังไง ที่มันดีเนี่ยมันเขียนยังไงนะคะ ต้องเขียนแบบไหนนะคะ เอาแบบพื้นฐานก่อนเนาะเอาแบบพื้นฐานก่อน ก่อนที่เราจะไปเริ่มเขียนกันเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาดูในเรื่องของขอบกระดาษก่อนนะคะ เพราะว่ามันเริ่มเข้าส่วนข้างในของเล่มและส่วนข้างในของเนื้อหาและ เล่มข้างในเนี่ยตั้งแต่คำนำเป็นต้นไปเลยนะคะ เราจะตั้งค่าหน้ากระดาษนะ จะ มีเป็นเซนกับเป็นนิ้วเนาะก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ แต่ถ้าเป็นนิ้วเนี่ย ก็จะตั้งง่ายนิดนึงนะ ก็คือเป็น บนซ้ายนะคะ หนึ่งจุดห้า นะคะ แล้วก็ล่างขวานะคะ ล่าง ล่างข้างล่างกับมุมกระดาษแถบขวานะคะ ก็จะเป็นหนึ่งนะ แต่ว่าหัวด้านบนนะคะ ถ้ามันกว้างไปนะ หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันกว้างไป หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ ใช้นิ้วหมดเลยนะ ถ้าเกิดมันกว้างไปเนี่ย ก็เอาตามความเหมาะสมคือเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งก็ได้นะคะคำนำเนี่ยเราก็จะเขียนคำนำนะคะ ตรงกลางใช่ไหม อย่าลืมใส่ตัวหนานะทุกคน อย่าลืมใส่ตัวหนานะคะ แล้วก็ ดูขนาดมันจะใหญ่หน่อยก็คือ สิบแปด นะคะ แล้วก็ตรงเนื้อหาเนี่ยก็จะเป็นขนาด สิบหก สิบหก point นะคะ ก็คือมาตรฐาน มาตรฐานคือ สิบหก point นะทุกคน โอเคไหม อ่ะ สิบหก point นะคะ ดังนั้นนะเริ่มประโยคแรกนะก็คือ อันนี้เล่มรายงานอย่างเดียวนะ บอกเลยว่า รายงานเล่มนี้นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา เอามาจากหน้าปกเลยข้างล่างนะคะ รายวิชาอะไรใส่ไปนะคะ ใส่รหัสไปเลยนะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็บอกว่าเราทำเรื่องนี้เนี่ย เรื่องอะไร เราทำเรื่องอะไร เพื่ออะไรนะคะ ใส่ไปด้วย เพื่ออะไร ทำเล่มนี้เพื่ออะไร และในเล่มนี้มีเนื้อหาอะไรบ้าง ก็ไปดูที่สารไปดูที่ว่าเราเตรียมเนื้อหาที่เราจะใส่สารบัญใช่ไหมว่าเนื้อหาในเล่มของเราอ่ะมีอะไรบ้างนะคะ อ่าถ้าเอาแบบยกตัวอย่างแบบให้เห็นง่ายๆเนาะ เอาเรื่องต้นไม้แล้วกัน ต้นไม้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของลักษณะ พันธุ์ การปลูกวิธีการปลูกใช่ไหมแล้วก็มีวิธีวิธีการปลูกวิธีการรดน้ำวิธีการใส่ปุ๋ย วิธีการดูแลมันก็จะอยู่ในพวกนี้มันก็จะอยู่ในวิธีการดูแลใช่ปะเราก็เอามาเอาเนื้อหาพวกนี้มาใส่ แล้ว เราก็ต่อด้วยว่า และได้ศึกษาอย่างเข้าใจเพื่อเป็นประโยชน์กับการเรียน ผู้จัดทำหวังว่า รายงานเล่มนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้อ่าน หรือนักเรียนนักศึกษาที่กำลังหาข้อมูล หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมาณที่นี้ใส่ด้วยก็ได้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็จบท้ายด้วยผู้จัดทำลงมานะคะ อยู่ในมุมมุมขวาเนาะ ก็เขียนว่าผู้จัดทำนะคะ แล้วก็ใส่ชื่อลงไปนะคะ หรือว่าใส่วันที่ด้วยก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะใส่แค่ชื่อก็พอนะคะ ชื่อไม่ต้องมีคำนำหน้านะ ใส่ชื่อเลย ชื่อแบบชื่อกับนามสกุลเลยนะคะ ไม่ต้องใส่คำนำหน้านางสาวเด็กหญิงเด็กชายนะคะ ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้เป็นส่วนของคำนำเนาะ อันนั้นที่ครูยุ้ยบอกไปนะ่ะมันเป็นหลักทั่วไปที่เราใช้เขียนแบบอย่างง่ายเนาะว่าอธิบายว่าเนี่ยมีเนื้อหายังไงมีจุดประสงค์อะไรในการทำรายงานเล่มนี้นะคะ วิธีที่จะเขียนให้คำนำน่าสนใจนะคะ ก็จะมีอีกหลายวิธีเลยนะคะ วิธีแรกเนี่ยก็คือการเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบสุภาษิตคำพังเพยนะคะ เอามาใส่นะคะ เพื่อเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็สามารถเอาไปประกอบเขียนได้เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องของการเล่าเรื่องนะคะ การเล่าเรื่องแบบเอาเรื่องแบบเล่าสั้นๆนะคะ เพราะว่าคำนำเนี่ยมันจะไม่ต้องยาวมากนะคะ มันจะมีแค่สามส่วนนะ ส่วนบน ส่วนเกริ่น ส่วนกลาง แล้วก็ที่เป็นแบบอธิบายเนื้อหานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ส่วนท้ายนะคะที่เป็นการบอกแบบว่าบอกเกี่ยวกับว่าเราต้องการแบบเพื่ออะไร อ่ะต่อมานะคะก็คือการกล่าวนะคะถึงบุคคลสำคัญนะคะ หรือว่าการอธิบายความหมายหรือว่าตั้งคำถาม หรือเอ่อเรื่องของปัญหาที่น่าสนใจนะคะ ใส่เข้าไปด้วยให้ผู้อ่านนะคะได้เอ๊ะ แล้วแบบอยากอ่านข้างในต่อนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคสำคัญนะคะ หรืออีกเทคนิคหนึ่งนะคะ นั่นก็คือเอาใจความสำคัญนะคะของเล่มนั้นนะคะ คือเป็นเนื้อหาใจความสำคัญทั้งหมดเลยนะคะ สรุปแบบสั้นๆย่อๆนะคะ ใจความสำคัญก็คือห้ามเกินสามบรรทัดนะ แบบใจความสำคัญเลยแล้วก็เอามาใส่เลยนะคะว่าแบบมันเล่าถึงอะไรบ้างนะคะ แบบย่อๆให้เขาได้รู้ว่าโอเค ถ้าเขาได้อ่านเล่มนี้นะ เขาจะได้รู้อะไรบ้างและเขาได้รู้อะไรไปบ้างแล้วนะคะ เหมือนแบบเกริ่นให้ความรู้ไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องนะคะเทคนิคนะคะ การเขียนนะคะคำนำให้น่าสนใจนะคะ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้กับทุกงานเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานเขียนนะคะ ที่เอาไปเขียนนวนิยาย เขียนคำนำหน้าปกหนังสือ เขียนคำนำหน้าปกนิยาย หรือว่าที่ต้องใช้ในการเขียนคำนำนะคะ สามารถใช้เทคนิคพวกนี้นะคะ เอาไปใช้ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูยุ้ยด้วยแล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ